안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ Rookie of the Year นะครับ ในตอนนี้เนี่ยได้มีการรวมตัวกันของผู้เชี่ยวชาญในวงการอุตสาหกรรม สามสิบสาม คนนะครับให้มาเลือก Rookie of the Year ที่ตัวเองนั้นคิดว่าเหมาะสมกับ Rookie of the Year มากที่สุดนะครับ ซึ่งทาง News One เนี่ยได้มีการรวบรวมเอาผู้เชี่ยวชาญในวงการอุตสาหกรรม สามสิบสาม คนมาทำการเลือก Rookie of the Year ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญทั้ง สามสิบสาม ท่านก็มาจากค่ายบันเทิงหลากหลายแห่งนะครับในประเทศเกาหลีใต้รวมถึงค่าย เจ วาย พี Jellyfish เอส เอ็ม Entertainment วาย จี Entertainment อาร์ บี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ็ม Entertainment เอฟ เอ็น ซี Entertainment นะครับ แล้วก็ยังมีจากอุตสาหกรรมอื่นๆ รวมทั้งสิ้นแล้วเนี่ย สามสิบสาม คนให้มาเลือกวงไอดอลน้องใหม่หรือว่า rookie ประจำปี สอง วงที่เดบิวต์ในปีนี้ที่คิดว่าเป็นวงที่ดีที่สุดนะครับ และในการเลือกในครั้งนี้จาก สามสิบสาม ผู้เชี่ยวชาญทางอุตสาหกรรม newjeans ได้รับคะแนนโหวตมากที่สุดนะครับ ยี่สิบเก้า คะแนนโหวตทั้งหมดจาก สามสิบสาม ท่าน และ ive นะครับมาเป็นอันดับที่ สอง อยู่ใน ยี่สิบเอ็ด โหวตด้วยกัน ตามมาด้วย le sserafim นะครับอยู่ในอันดับ สาม ด้วยคะแนนโหวตทั้งหมดอยู่ สิบ คะแนนโหวตนะครับ สาม วงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ได้รับการโหวตมากที่สุดตามลำดับนะครับ newjeans ive แล้วก็ le sserafim โดยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยได้บอกว่า newjeans นั้นเป็นเกิร์ลกรุ๊ปหน้าใหม่แห่งปีที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุด พวกเขาสร้างความประทับใจให้กับประชาชนทั่วไป ซึ่งแนวคิดและก็คอนเซปต์นั้นแตกต่างไปจากเกิร์ลกรุ๊ปปกติที่เดบิวต์มาในช่วงเวลานี้ และก็ยังมีการพูดถึงคอนเซปต์ความสวยงามของ newjeans แบบ วาย ทู เค นะครับที่สร้างขึ้นมาและดึงดูดใจวัยรุ่นได้มากมายในตอนนี้และทำให้แฟชั่น วาย ทู เค นั้นกลับมาโด่งดังอีกครั้ง และก็ยังมีการพูดถึงการเปิดตัวของ newjeans ด้วยนะครับว่าการเปิดตัวของเด็กๆนั้นทำให้ทุกคนรู้สึกตื่นเต้นและน่าติดตาม มีสีสันและธีมคอนเซปต์ต่างๆนั้นทำออกมาได้ดี มีความโดดเด่นใน way ของตัวเองสำหรับ ive นะครับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยได้บอกเอาไว้ว่าพวกเขาสะท้อนให้เห็นสิ่งที่วัฒนธรรมป๊อปในปัจจุบันพยายามสื่อได้ดีที่สุด และทั้งแนวคิดและการเล่าเรื่องของวงนั้นไม่เหมือนใคร ยังมีการบอกไว้ด้วยนะครับว่าทั้งทีมผลิตเพลงฮิต สาม เพลงรวด ตั้งแต่เดบิวต์มาจนถึงในตอนนี้ และเป็น สาม เพลงที่ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ และยังบอกต่อด้วยว่า ive ทุกคนนั้นได้รับความนิยมมากๆ ตั้งแต่หมู่เด็กน้อยไปจนถึงวัยรุ่นและคนทำงานลุงป้าน้าอายังชื่นชอบ ive เลย พวกเขามีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนเกิร์ลกรุ๊ปวงอื่น และสำหรับ le sserafim นั้นนะครับทางผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็ได้บอกเอาไว้ว่า member แต่ละคนนั้นมีโครงสร้างของตัวเอง มีโครงเรื่องเป็นของตัวเอง นอกเหนือจากการออกแบบท่าเต้นที่ทรงพลังมากๆ พวกเขาสามารถเผยแพร่ชื่อของตัวเองต่อสาธารณชนทั่วไปได้อย่างง่ายและเข้าถึงได้ดีที่สุด และก็ยังมีที่บอกว่าการเปิดตัวของ le sserafim น่าติดตามมากๆ member แต่ละคนมีความโดดเด่นในตัวของตัวเอง แตกต่างกันแต่รวมตัวกันแล้วลงตัว อีกหนึ่งอย่างเนี่ยได้บอกเอาไว้ว่า le sserafim นั้นเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่เป็นตัวแทนของความมั่นใจ มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองจะทำและสื่อสารออกมาได้ดี อีกหนึ่งอย่างเลยนะครับ ผู้เชี่ยวชาญได้บอกว่าพวกเขานั้นฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ และปัญหาด้านลบต่างๆ มากมาย แต่ก็ยังสามารถกลับมาได้ด้วยเพลงฮิตติดต่อกันถึง สอง เพลงเลยทีเดียว และนี่คือ สาม วงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับที่ สามสิบสาม ผู้เชี่ยวชาญอุตสาหกรรมทางประเทศเกาหลีใต้ ได้มีการเลือกให้เป็น Rookie of the Year นะครับ อันดับที่ หนึ่ง newjeans อันดับที่ สอง ive และอันดับที่ สาม le sserafim ใครมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวที่เรานำมาแชร์นี้นะครับ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย หรือว่าชื่นชอบทั้ง สาม วงนี้หรือเปล่า ชอบตรงไหนของ สาม วงนี้กันบ้าง มาคอมเมนต์บอกกันได้เช่นเดียวกันสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง OMK KPOP ของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง